อันนี้ก็ถ่ายอะไรนะเขาเรียกว่าถ่าย wedding ครับ นี่ เป็นการรับน้องมาแล้วก็ เปิดตัวผู้สาวไปในตัวเลยนะนี่เสี่ยคริต
ไม่ได้ ไม่น่าเวียนใหม่
อ่ะเดี๋ยว เรามาชมกันต่อครับนี่ต่อไปก็จะเป็นคิวของคุณย่าครับคุณย่าเดินรดน้ำแต่ละคัน นี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับที่ ได้ไหว้แม่ย่านางครับรถทำมาหากินของครอบครัวครับ นี่ครับก็เฮงๆรวยๆครับตลอดปีตลอดไปครับนี่ มาอยู่กับสมาชิกแล้วก็ช่วยกัน หาเงินหาทองเข้ากับครอบครัวครับนี่ ก็ โปรเจกต์ต่อไปก็น่าจะเป็น ที่ป๋าแกวางไว้นะครับจะเป็นแกอยากได้รถพ่วงครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นให้กำลังใจกันครับว่า จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับโปรเจกต์ใหม่ของป๋าสุน แต่ร้อนมากครับตอนนี้แดดโคตรแรงเลยพี่น้องเอ๋ย
ไอ้ก็จัดตาไป ไอ้ตามันตัดไปถ่ายทางเข้า ไปถ่ายทางเข้าให้ตาเหยียบด้วย
เองไปบอกตาไปเดี๋ยวเราจะให้คุณตาเหยียบคันเร่งมิดไม้นะพี่น้องให้เบิ้ลตัดสับระเบิด
ตาพูดเลยว่าน้องรู้จักต้นตัดสับระเบิดเปล่า
เอาไม่ล้านเรา รวยครับตา อีก
คนแพ้บ้าคนเลย
โอ้ นี่ตาจัดให้เลยครับ ของแท้ของแท้ <laughs> โอ้ ตาวัยรุ่นแท้เหยียบเรียบ ว่าตาจนจะนาบ นี่ครับป้ายข้างบนก็จะเป็นบารมีตายายครับนี่ครับ ทุนใหญ่ของเราครับนี่คุณตา ยาย <laughs> ไอเด็กน้อย นี่ก็เริ่มถ่ายภาพถ่ายอะไรกันครับ ส่วนของผมนะก็จะประจำอยู่รถนี้ครับคันนี้ จะเป็นรถส่วนตัวของผม จะเป็นที่รถที่ผมประจำอยู่ครับเป็นรถคันนี้ ไอรินมองกล้องหน่อยไอริน ถือว่าโอเคครับโอเคทุกอย่างครับนี่ครับ สุดยอดแล้วครับ
ปิดประตูนี้ก่อนปิดประตูนี้ลงมาก่อนดิ โอ้ย
อาชอเหรอ
เฮ้ยไม่เปิดแอร์น้องหน่อยไม่เป็นไรหรอกไม่ร้อนหรอกมั้ง
เดี๋ยวเราจะแอบซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วกันนะพี่น้องเราจะไม่เข้าไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไป
นี่ครับ ก็ถือว่าเปิดตัวไป เลยครับ ได้ทั้งรถใหม่แล้วก็ได้ทั้ง ผู้สาวนะเสี่ยคริสนี่ผู้สาวเสี่ยคริส เปิดตัวแล้วครับ เดี๋ยววันที่10ก็ จะมีข่าวดีกันครับก็จะ
เดี๋ยวเราทำไป
มั่นครับทำพิธีมั่นกันก่อนนี่ เดี๋ยวเรื่องการแต่งอะไรก็เดี๋ยวให้โควิดซาซาก่อนครับ
อีกนานไหม อีกนานไหมอะไรพอเขาจะแต่งงาน
เฮ้ยเสียงแตรมันจิ้งหรีดร้อง ว่ายังยับ อ่ะเดี๋ยวให้ ดูบรรยากาศรวมๆอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวติดตามชมว่าจะเป็นอะไรนะครับ มีแน่นอนครับมีมาแน่นอน ตอนนี้ป๋าก็กำลังคิดอยู่ครับว่าจะ ดำเนินการยังไง เพราะว่าแกไปสร้างโกดังอยู่หน้าปากทางครับเดี๋ยวสี่เลนก็จะเข้ามาแล้วก็ แกวางแผนว่าจะขายของครับ จะเป็นพวก อิฐหินปูนทรายครับ พวก เครื่องก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับนี่ เดี๋ยวก็ รอชมกันครับว่าโปรเจกต์ใหม่ของป๋านี่จะเป็นแบบไหนนะพี่น้อง ตามกันครับ
คำคูณนะครับ
มีแตรไหม
รู้แต่มีตรงไหน คำคูณคำคูณไปดูน้องกับน้อง
น้องโคนครับ ส่วนคันนี้จะเป็น น้องฮาคิครับ ได้ชื่อแล้วครับเป็นเจ้าฮาคิ เจ้า PC 108เฮ้ย130รุ่น8ครับ ชื่อเขาก็คือเจ้าฮาคิครับ ส่วนเจ้านั่นก็จะเป็นเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยทุกคนน่าจะ รู้จักกันอยู่ครับ ส่วนน้องใหม่ครับ น้องชมพูม่วงๆนี่เดี๋ยวให้คุณยายแกเป็นคนตั้งชื่อนะครับว่าจะเป็นชื่ออะไร โอ้ ร้อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ทุกๆท่านเลยนะครับ นี่ก็ได้เลิกแล้วครับที่จะรดน้ำมนต์ครับนี่ สมาชิกในบ้านครับทุกๆคันครับนี่ นำทีมโดยคุณปู่ครับ เดี๋ยวให้ ปู่เดินเคาะ เฮงเฮงรวยๆครับเฮงเฮงรวยๆ
รถรุยนะรถไฟมาได้มารับไอ้นี่แซนมารับ
ปูตีแรงๆเลย นี่ครับให้คุณปู่ครับคุณปู่คุณตารดน้ำ นี่ก็ทำพิธีรับน้องใหม่เลยครับในตัวครับนี่ นี่ครับเฮงๆรวยๆครับมาอยู่กับทีมงานแล้วก็ ตะเจะตะจุ่มครับร่มเย็นครับร่มเย็น นี่คุณปู่ก็เดินรถ แต่ละคันครับนี่รถน้ำแต่ละคันกันไปครับ <laughs> ปู่ยังไม่หมดอีกเหลืออีก3 คัน นี่ครับ เดี๋ยวให้คุณปู่ใส่กระทะให้ครับ เอาปู่ รถให้ผมด้วย รถให้ผมด้วย
เดี๋ยวทำไม่ได้สิ
<laughs>
เดี๋ยวมอนนะ